ด่วนล่าสุดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหมดอายุการใช้งานแล้วจริงหรือไม่ฟังในคลิป สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ มาพบกันในวันที่ 15 ธันวาคม 2564 เช่นเคยค่ะ
และ
ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆ จากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ มีพ่อแม่พี่น้องหลายท่าน สอบถามเข้ามาว่า บัตรคนจนที่เราใช้สิทธิ์จะหมดเมื่อไหร่ เดือนมกราคมจะยังได้รับเงินซื้อของ 200-300 บาทหรือไม่ และจะเริ่มใช้งานในบัตรประชาชนเมื่อไหร่ เดี๋ยวเราไปติดตามข่าวสารในคลิปกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ เงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ ที่ได้ 200-300 บาท ที่ใช้รูดซื้อสินค้า ยังใช้ได้อยู่นะคะ สามารถใช้ได้เรื่อยๆ จนกว่ารัฐบาลจะประกาศรายชื่อคนที่ได้รับสิทธิ์รอบใหม่ ถ้าหากว่ารัฐบาลประกาศว่าคนที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ แล้วได้สิทธิ์ต่อเนื่อง รัฐบาลจะประกาศอีกทีว่าบัตรคนจนที่คุณได้ใช้อยู่เนี่ยจะหมดอายุเมื่อไหร่ ถ้าหากคุณได้รับสิทธิ์ต่อจะได้รับเงินเข้าบัตรประชาชนณวันที่รัฐบาลประกาศทันทีค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่เดือนหน้ายังใช้ได้อยู่นะคะ จนกว่ารัฐบาลจะประกาศวันหมดอายุนั่นเองค่ะ เบื้องต้นเงินที่จะได้ 700-800 บาทเนี่ย ซึ่งพ่อแม่พี่น้องได้รับสิทธิ์กันหมดแล้วนะคะ และ 1 มกราคม 2565 ถ้ายังไม่มีประกาศอะไรเพิ่มเติม จะได้ 200-300 บาท จะมีอะไรเพิ่มเติม เดี๋ยววันที่ 21 นี้รู้ผลแน่นอนค่ะ แต่ข่าวบางๆมานะคะว่าอาจจะมีการเติมเงินเพิ่มในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และกลุ่มคนละครึ่ง ซึ่งข่าวสารนี้จะเป็นจริงหรือไม่เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันอีกทีในวันที่ 21 ธันวาคม 2564 นี้ค่ะ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันสำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ